เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาพ่อของทิดชื่นเข้าไปตกนั่งห้างตายช่วงที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่ากว่าจะเจอร่างก็ตามหากันอยู่เกือบสามวันทิดชื่นแม้จะเคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่ากับพ่อมาตลอดมีไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่ปล่อยให้พ่อเข้าป่าไปเพียงคนเดียวและครั้งนี้ทำให้ต้องเสียพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับพ่อของทิดชื่นนั้นเวลาจะเข้าไปนั่งห้างก็มักจะไม่ค่อยชอบเข้าไปยังที่หมายเดิมๆที่เคยเข้าไปมาก่อนทำให้กว่าจะไปตามหาจนเจอร่างก็ถูกสัตว์ป่ากัดกินไปเกือบหมดเหลือแต่เศษชิ้นเนื้อไม่มากนักที่ติดอยู่กับโครงกระดูกแถมผืนป่าที่ไปเจอร่างนั้นก็ไม่มีพรานคนไหนชอบย่างกายเข้าไปเหยียบย่างมากนักเพราะต่างก็รู้กันดีว่าป่าบริเวณนั้นมันเป็นโป่งผีสิงซึ่งตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ามาก็มีพรานเข้าไปตายอยู่ในโป่งนั่นมานับไม่ถ้วนขึ้นชื่อว่ามีความเฮี้ยนจากผีป่าผีโพงผีตายโหงต่างๆจนพรานรุ่นหลังๆก็เคยเจอกันมาบ้างแล้วแต่ก็มักจะมีพรานรุ่นใหญ่บางคนเหมือนกับพ่อของทิดชื่นที่พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ในโป่งนั่นเช่นกันเพราะว่าโป่งนั่นมันมีสัตว์ป่าที่หายากหากินอยู่มากมายแต่ทุกรายก็สามารถรอดตายกลับมาได้ไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นซึ่งพรานที่สามารถเข้าไปในโป่งผีสิงนั้นได้ก็ย่อมมีวิชาอาคมติดตัวอยู่พอสมควรพ่อของทิดชื่นเองก็มีวิชาอาคมไม่น้อยไปกว่าใครแต่กลับต้องมาตกนั่งห้างตายซึ่งตัวของทิดชื่นซึ่งเป็นลูกชายนั้นแทบไม่เชื่อก็เลยต้องลองเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ในโป่งนั่นบ้างตัวของทิดชื่นเองก็ร่ำเรียนวิชาอาคมที่พ่อถ่ายทอดให้สองครั้งที่ได้เข้าไปนั่งห้างอยู่ในโป่งผีสิงนั่นแม้จะเจอกับผีป่าผีตายโหงที่เข้ามารบกวนบ้างแต่ก็สามารถใช้วิชาอาคมปัดเป่าขับไล่ให้พ้นภัยไปจากตัวได้จนมันไม่สามารถจะเข้ามาย่ำกายทำร้ายและจะไม่ทำร้ายมันเช่นกันเพราะถือว่าต่างคนต่างก็อยู่คนละภพภูมิกันไปแล้วไม่อยากจะสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันอีกและก็ไม่เคยคิดว่าพ่อจะต้องมาตายด้วยผีป่าผีตายโหงพวกนี้แน่จึงยังไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงตกลงมาตายอยู่ใต้นั่งห้างได้นอกจากจะเข้าไปหาร่องรอยการตายของพ่อแล้วทุกครั้งที่เข้าไปก็ยังยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการออกมาด้วยหลังจากที่พ่อตายไปก็ไม่ได้มีข่าวข่าวว่ามีพรานหรือว่าชาวบ้านคนไหนตายอยู่ในป่าอีกจวบจนทิดชื่นเข้าไปนั่งห้างอยู่ในโป่งผีสิงนั่นเป็นครั้งที่สามขากลับออกมาจากป่าในช่วงสายๆจึงได้รู้ว่ามีพรานในหมู่บ้านที่เห็นทิดชื่นเข้าไปนั่งห้างอยู่ในโป่งผีสิงนั่นก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรเป็นที่น่าหวาดหวั่นสะพรึงกลัวมากนักถึงได้พากันตามทิดชื่นเข้าไปนั่งห้างกันอยู่คนละฝั่งโป่งผีสิงนั่นกินพื้นที่ออกไปเป็นโป่งขนาดใหญ่แม้แต่เสียงปืนก็ไม่ทำให้สัตว์ป่าที่อยู่คนละฝากฝั่งสามารถตกใจแตกตื่นจนหนีไปหมดได้ ฝ่ายทิดชื่นก็ได้ยินเสียงปืนดังแว่วมาเช่นกันเป็นเรื่องปกติที่มีพรานเข้าไปนั่งห้างอยู่ใกล้กันทิดชื่นไม่ได้ตามไปดูร่างของพรานที่ตายนั่นเพราะต้องแบกเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับไปให้แม่ที่บ้านปล่อยให้พรานอีกคนที่เข้าไปด้วยกันกับพรานที่ตายออกไปตามชาวบ้านมาช่วยกันหามเอาร่างนั้นออกไปจากป่าแต่กว่าจะนำร่างนั้นออกมาก็ถูกสัตว์ป่ากัดกินไปบ้างแล้วเมื่อครั้งที่พ่อของทิดชื่นตายก็มีสภาพเดียวกันก็เลยเข้าใจกันว่าคงจะถูกเสือกัดกินเนื้อหนังหายไปพากันคิดว่ามันคงยังป่วนเปี้ยนหากินอยู่ในป่าแถบนั้นแต่สำหรับพรานแล้วไม่ได้หวาดหวั่นกลัวอะไรกับเสือพวกนั้นมากนัก กลัวแต่ว่าจะมีชาวบ้านที่พากันเข้าไปหาของป่าเท่านั้นที่จะถูกมันฆ่าตายแล้วลากไปกินพรานที่เข้าไปนั่งห้างกับพรานที่ตายก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเพื่อนถึงตกลงมาจากนั่งห้างตายในสภาพเดียวกันกับพ่อของทิดชื่นแม้จะนั่งห้างอยู่ไม่ไกลกันมากนักแต่ก็ได้ยินเพียงแค่เสียงปืนที่ดังขึ้นมาหนึ่งนัดแล้วก็เงียบไปก็คิดว่าเพื่อนคงจะยิงสัตว์ป่าได้แล้วตนเองจึงไม่ได้ยิงเพราะต้องช่วยกันหามเอาสัตว์ป่าที่ยิงได้ออกไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหากว่าใครสามารถที่จะยิงสัตว์ป่าได้ก่อนจึงจะช่วยกันหามออกไปชำแหละและแบ่งกันที่หมู่บ้านมารู้เรื่องเอาอีกทีก็ตอนรุ่งเช้าที่เห็นเพื่อนตกลงมาตายอยู่ใต้นั่งห้างแล้วด้วยความกลัวกันเลยไม่ทันเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเห็นมีแต่รอยคราบเลือดแดงฉานอยู่ในบริเวณนั้นก็เพ่นออกมาซะก่อนจนมาเจอเข้ากับทิดชื่นที่ออกจากป่ามาพอดีทิดชื่นยังไม่สามารถจะเรียบเรียงเหตุการณ์อะไรได้ว่าพ่อของตนเองกับพรานคนที่ตายนั่นเกิดอะไรขึ้นแน่หลังจากนั้นอีกสามวันทิดชื่นก็ได้สะพายย่ามแบกปืนเข้าไปนั่งห้างอยู่ในโป่งผีสิงนั่นอีกเมื่อไปถึงก็หาที่มัดห้างขึ้นมาใหม่อาจจะไม่มีใครรู้ว่าก่อนที่ทิดชื่นจะมาเป็นพรานเต็มตัวนั้นเคยตามพระธุดงค์ที่เข้ามาปรากฏใกล้กับหมู่บ้านกลับไปบวชอยู่ที่วัดนานถึงสามพรรษาก่อนจะสึกออกมาก็เลยได้ศึกษาวิชาความรู้มาจากพระธุดงค์ซึ่งเป็นพระอาจารย์รวมทั้งวิชาอาคมต่างๆติดตัวกลับมาด้วยบวกกับวิชาอาคมที่พ่อได้ถ่ายทอดให้ทิดชื่นก็เป็นดังพรานจอมอาคมคนหนึ่งเลยทีเดียวแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ให้ใครได้รับรู้ทั้งสิ้นเมื่ออยู่บนนั่งห้างช่วงสี่ทุ่มกว่าๆก็ได้ยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการไว้ตัวหนึ่งหากว่าไม่ได้ร่องรอยอะไรกับการตายของพ่อมันก็จะเป็นการล่าสัตว์เหมือนปกติทุกๆครั้งที่ผ่านมาหลังจากที่ยิงสัตว์ป่าได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เหมือนว่ากินข้าวเลือดจะลากเอาสัตว์ร้ายเข้ามาด้วยนั่นก็คือมีไอ้ลายพาดก่อนย่องเข้ามาจะลากเอาสัตว์ป่าที่ยิงได้ไปแต่ก็ดันถูกทิดชื่นยิงเข้าให้ซะก่อนตั้งใจเพื่อจะไล่ให้มันหนีไปแต่กระสุนกลับพุ่งเข้าไปที่ร่างของมันจนกระเด็นหงายหลังออกไป โดยที่ทิดชื่นนั้นไม่ได้ตั้งใจแต่กระสุนปืนก็กลับไม่ได้ระคายผิวของไอ้ลายพาดกรนั่นแทนที่มันจะกระโจนหนีไปด้วยความหวาดกลัวแต่มันกลับพุ่งกระโจนพรวดเดียวขึ้นมาถึงบนนั่งห้างที่มีความสูงเกือบสิบเมตรแค่พริบตาเดียวเท่านั้นกรงเล็บของมันหมายจะตบเอาร่างของทิดชื่นให้ตกลงมาด้านล่างจนทิดชื่นต้องเซถลากระโจนหลบเลยตกลงมาจากนั่งห้างโดยความไม่ตั้งใจโดยความสูงเกือบสิบเมตรดีที่กระดูกกระเดี่ยวและคอไม่หักตายเมื่อทิดชื่นเสียท่าผีป่าผีตายโหงก็ถือโอกาสเล่นงานซ้ำมันโผล่ออกมาปรากฏตัวค่อมอยู่บนล่างของทิดชื่นเอาไว้จังหวะเดียวกันกับไอ้ลายพาดกรที่พุ่งกระโจนลงมาจากนั่งห้างขย่ำโคมเขี้ยวและกรงเล็บของมันตะปบเข้าที่ร่างของทิดชื่นทิดชื่นต้องดิ้นรนเพื่อจะเอาตัวรอดสุดชีวิตแม้ว่ากรงเล็บและคมเขี้ยวของมันจะไม่สามารถระคายผิวของทิดชื่นเช่นกันแต่ด้วยแรงอันมหาศาลของไอ้ลายพาดกรและกระสุนปืนไม่สามารถระคายผิวหนังของมันได้ทิดชื่นเพิ่งนึกได้ว่ามันต้องไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ซึ่งไม่ธรรมดานั่นก็หมายถึงมันอาจจะเป็นเสือสมิงแม้พละกำลังของมันจะมหาศาลหากว่ามันเป็นเสือสมิงที่เกิดขึ้นมาจากอาคมของคนก็ย่อมมีโอกาสที่มันจะหมดเรี่ยวแรงได้เช่นกันอีกฝ่ายหมายจะขย่ำเป็นเหยื่อแต่อีกฝ่ายต้องดิ้นรนเพื่อจะเอาชีวิตรอดปั๊มฟัดกันไปมาเกือบสิบนาทีจนเริ่มอ่อนแรงไปด้วยกันทั้งคู่ต่างก็ไม่มีร่องรอยบาดแผลหรือแม้แต่รอยเลือดปรากฏให้เห็นที่ร่างของทั้งสองมีเพียงแค่จังหวะจะโคนเท่านั้นที่จะชิงไหวชิงพลิบกันจนทิดชื่นได้โอกาสกระโจนเข้าไปคว้าปืนที่ตกลงมาพร้อมกันหันปลายกระบอกปืนสับไกยิงสวนในลายพาดกรที่มันกระโจนเข้าหาจนหงายหลังพึงได้โอกาสก็รีบวิ่งหนีหาที่ตั้งหลักปากก็พร่ำบนบริกรรมคาถาอาคมที่พอจะนึกได้ที่พระอาจารย์ท่านได้สอนสั่งเอาไว้ว่าต้องใช้ยาเมื่ออยู่ในผืนป่ายิ่งเป็นเสือสมิงต้องใช้กระสุนอาคมเท่านั้นจึงจะสามารถฆ่ามันได้ทิดชื่นจึงได้บริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดลงไปที่กระสุนปืนที่ล้วงออกมาจากย่ามด้วยอาคมที่เข้มขลังแล้วก็ยัดใส่เข้าไปในลำกล้องหันหลังกลับเพื่อจะสับไกยิงออกไปร่างไอ้ลายพาดกรที่กระโจนพุ่งสวนเข้ามาก็ถูกแรงระเบิดกระสุนพุ่งเข้าไปที่หัวอย่างจังกระสุนฝังเข้าไปในหัวเลือดกระเซ็นแดงฉานออกมาเสียงมันร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดแทนที่จะเป็นเสียงเสือแต่มันกลับเป็นเสียงร้องของคนทิดชื่นตั้งสติล้วงเอากระสุนออกมาจากย่ามอีกนัดรีบบริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดลงไปด้วยอาคมอันเข้มขลังร่างไอ้ลายพาดกรที่กระเสือกกระสนจะหนีเอาตัวรอดก็ถูกทิดชื่นเดินเข้าไปจะยิงจ่อซ้ำที่หัวแต่ก็ได้ยินเสียงร้องขอชีวิตดังขึ้นมาซะก่อนจนทิดชื่นต้องผงะยั้งมือเอาไว้ไม่ได้ตื่นตกใจอะไรแต่ต้องการจะรู้ว่าใครกันแน่ที่กลายเป็นเสือสมิง จู่ๆร่างไอ้ลายพาดกรก็กลับคืนร่างดังเดิมของมันอีกครั้งและผู้ที่กลายไปเป็นเสือสมิงก็คือพรานที่เป็นเพื่อนของพ่อทิดชื่นนั่นเองพรานผู้นี้พ่อของทิดชื่นเคยได้บอกเอาไว้ว่านอกจากวิชาอาคมที่มีอยู่แล้วก็ชอบไปร่ำเรียนวิชาอาคมทางด้านไสยดำของกะเหรี่ยงมาด้วยจึงเข้าใจว่าสาเหตุนี้เองที่ทำให้พรานผู้นี้ต้องกลายไปเป็นเสือสมิงและมาฆ่าพ่อของตนเองซึ่งเป็นเพื่อนรักของตนเองแท้ๆจนต้องตายไปเมื่อทิดชื่นได้รู้ว่าใครเป็นสาเหตุทำให้พ่อของตนเองต้องตายจึงไม่รอช้าที่จะลั่นไกจ่อยิงหัวของมันในระยะเผาขนแม้จะมีเสียงร้องขอชีวิตสิ้นเสียงกระสุนปืนที่ระเบิดเสียงดังสนั่นร่างของพรานเสือสมิงก็ฟุบขาดใจตายคาที่เลือดสดๆทะลักออกมาจากรูกระสุนที่หัวของมันเข้าใจว่าพรานที่ถูกฆ่าตายไปเมื่อวานก่อนก็คงจะเจอเหตุการณ์เดียวกันกับพ่อของตนเองที่ถูกพรานเสือสมิงนี่กระทำจนตกลงมาจากนั่งห้างและถูกมันฆ่าตายในภายหลังก่อนที่มันจะกินร่างของพ่อเป็นเหยื่อและก็คงจะถูกผีป่าผีตายโหงตามเล่นงานซ้ำเข้าไปด้วยเหมือนอย่างที่ตนเองนั้นเจอถึงได้เสียท่าให้กับมันได้ง่ายๆแบบนั้นเมื่อสามารถแก้แค้นให้กับพ่อได้สำเร็จทิดชื่นก็ใช้มีดอีเน็บที่พกติดตัวมาด้วยควักเอาหัวใจของมันออกมาแล้วสับเป็นชิ้นๆก่อนที่จะเผาทิ้งเพื่อจัดการล้างอาถรรพ์ของมันตามที่พระอาจารย์ได้เคยสอนสั่งเอาไว้ไม่เช่นนั้นมันอาจจะไปสิงสู่กับผู้คนหรือไม่กษัตริย์ป่าจนกลายไปเป็นสมิงขึ้นมาได้อีกและยังถือโอกาสสะกดวิญญาณผีป่าผีตายโหงที่โป่งนั่นให้ไม่สามารถที่จะมีฤทธิ์เดชออกมาหลอกหลอนใครได้อีกส่วนวิญญาณร้ายดวงไหนที่หมดเวรหมดกรรมแล้วก็ได้ทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้ตามที่เคยบวชเรียนมาก่อนจะปีนกลับขึ้นไปพักบนนั่งห้างจนรุ่งสางของวันรุ่งขึ้นถึงได้หามเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับออกไปหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ยินข่าวถึงความดุร้ายน่ากลัวของโป่งผีสิงนั่นอีกเลยพรานรุ่นหลังๆจึงได้พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าเรื่อยมาจนภายหลังนั้นทางการสั่งห้ามล่าสัตว์คนในหมู่บ้านถึงได้เลิกอาชีพการเป็นพรานมาจนถึงทุกวันนี้